มีอะไรจะพูดไหมกับกล้องอะ
ไม่มี ถ่ายบรรยากาศคือบรรยากาศน่าเที่ยวดี เราเราชอบภูเขาอ่ะ
พี่นกเจอเราไอ้เมืองในฝัน สักที่ไม่สัก
ร้านอาหารที่เมืองชูเฉียวตัวเมืองชูเฉียวประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะฉะนั้นพี่เห็นอะไรที่อร่อยน่าซื้อนี่ก็พี่ซื้อกินตรงนี้ได้เลย นะคะลองท้องไปก่อนนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น station นะครับ เกี่ยวกับ ที่เติมน้ำมันนะครับ ก็จอดเติมน้ำมัน โอ้ก็จะ คุณภาพของเขาไม่ต้องห่วงหรอก ถึงไม่กรอบไม่เก็บมาตาม
รองเท้าที่ผมชอบใส่มาจีนคือรองเท้ายางพารานี่ คู่ยางพารา
อันนี้คือห้องน้ำของ ชาวจีนนะครับ เข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ๆเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
คิดถึงประเทศเรามาก
หลังจากที่เข้าห้องน้ำไปเมื่อกี้นี้ก็โอ้ห้องน้ำก็ <sighs> พอสมควรนะครับ เพราะว่าคนที่นี่ ในห้องน้ำนี่ควันบุหรี่เต็มเลยครับ ก็ตามสภาพนะครับ บ้านเมืองของเขาก็เราก็ปรับไปตามสภาพนะครับ มิสเตอร์ยิม this อ๋อตุนตุนโอเค ตอนนี้เราเจอของที่เราคู่ควรอีกแล้วครับ ทุกๆอย่างตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบหยวนนะครับ ก็คูณประมาณห้าเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับทุกท่านมาดู นี่ มาแล้ว สิบหยวนนะครับ มาม่าของพวกเรา มาม่าสิบหยวนนะครับ โอ้กล่องใหญ่มากสิบหยวนก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับ ไม่แพงไม่แพง เราจะตุนอีกแล้วรอบนี้นะครับ เที่ยวแบบ นี่เราจะตุนอีกนะครับ สิบหยวนเอง จัดไปสิ นี่ทุกอย่างสิบหยวนเลยนานๆทีเราเจอมินิมาร์ท ยอมแพ้เลย มาม่าครับ ตอนนี้ผมเจอของที่อยากกินแล้วนะครับ นี่มันคือตัวนี้ โอ้เขาให้มาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นไม้หนึ่ง มันชื่อว่าอะไรเนาะ name name ผมขอโทษนะครับถ้าผมจะผมจะไปถามเขานี่ว่ามันชื่ออะไรเนี่ยต้องถามว่ายังไง อืม
我叫什么？
บอเจียวเฉียนมา อ๋อโอเค อื้อหือ อื้อหือ มันคือ กุนเชียงดีๆนี่เองครับ director เอ่อผู้นำทริปของ วันนี้ครับ นี่ผู้ ถ้าไม่มีท่านนะครับ งานไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าท่านเป็นผู้พามาครับ
ฮัลโหล
ท่านหล่อนะครับ
อืม
ท่านโสดไหมโสดหรือเปล่านะครับ
โสดอยู่นี่โสดอยู่กลับบ้านก็ ไม่โสดตั้งแต่ลงเครื่องบินก็ไม่โสดแล้วแต่อยู่นี่ปลอดภัย
อืมโอเค
ทำอะไรก็รีบมา
ท่านทานอะไรแล้วครับ
เบียร์
เบียร์
คุณไปเที่ยวเป็นไงคุณสนุกไหมวันนี้ดูงานคุณ วายุ
สนุกครับสนุก
มิสเตอร์เควชั่น
เมื่อกี้อร่อยมากนะครับโอ้สุดๆอร่อยอ่ะ อยากกินอีก เดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่าขอเปลี่ยนนะครับขอเปลี่ยนเมนู อยากลองอีก ผมอยาก โอเค เอาเมนูนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเมนู yes sir เอ ได้มาแล้วครับเดี๋ยวติดตามกันเดี๋ยวผมจะเอาไปกินบนรถนี่บางคนเนี่ย ไปซื้อมะเขือเทศนะครับมาถึงไชน่าจีนนะครับซื้อมะเขือเทศมากิน งอมแง้มงอมแง้มงอมแง้ม น้องเอ๋ยกินอะไรครับ
กินผักบ้างกินผักบ้างค่ะกินผักบ้าง
พี่เก๋กินอะไรครับ พี่แพท พี่ลิตเติ้ล กินอะไร ถามว่ากินยังบ่ได้เห็นโบกบางเมื่อ สาวๆกลุ่มนี้กินอะไรครับ ฮะ เตาเตา what is this
鸡腿
จีเท
鸡腿
น่องไก่บ่
鸡腿
จีเท เนื้อไก่
鸡
จี
腿
ถ้วย
腿
ถ้วย
腿นั่นแหละ腿
ถ้วย
鸡腿น่องไก่
จีถ้วยอ๋ออันนี้น้องไก่เหรอครับไก่อะไร
น่องไก่เหรอ ไก่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ ไก่อะไรอ่ะทำไมไม่เหมือน
หรือไม่ก็เป็นน่องเป็ดหรือเปล่า
ว้าว beautiful
Beautiful
yeah
and
ผ้าไก่
งับเออ peace just moment
ซื้อไปก็ไม่พูดได้กินน้ำ ซื้อไปก็สามวันไม่พูดได้กินน้ำจ่อย เพราะว่าซื้อที่ไหนก็ได้
เป็นไง
มันใช่เนื้อไก่ไหมล่ะ เหมือนจะเป็นเนื้อนกเลยนะ
นี่ไงตัวนี้ไง
เหมือนมันเป็นนกมันไม่ใช่ไก่
ตัวที่มันอยู่บนนี้ไง
อร่อยไหมยุ
คุ้นคุ้นไหมเนี่ย
ทำไมขมวดคิ้วเหรอคะคนกินอ่ะ
คุ้นคุ้นคุ้นกับตัวข้างบนไหมอ่ะ
โอ้มันเหมือน มันไม่ใช่ไก่หรอก
นี่แม่ขึ้นบนบัส
อืม
มันเป็น
น้องเลย ไก่
มาสิใจไปใจเลย
รีวิวรสชาติค่ะรีวิวรสชาติค่ะ
เป็ด
รีวิวรีวิว
มันเป็น
เนื้อ
เนื้อประมาณ
เนื้อของน้องเนี่ยแน่นกว่าปกติ
อืม
เป็ดเป็ด
อืม
แล้วมันหวานมันเค็มมันอะไรไหมคะมันโดนแบบไหน
ไม่แน่ก็เป็นไก่งวง
เหมือนโดนหมักครับ อารมณ์แบบเอาไว้ทิ้งไว้ประมาณสักปีสองปีอ่ะ
เลยเหรอ
อืม
มาแล้วค่ะโอเคค่ะเราจะมา
duck
ดัก
บอกกันนะคะว่ามันคือเนื้อของ
duck
duck โอเค what is duck
duck
นั่นไงดัก
โอเค
duck
คือ
duck
duck
ดัก
duck อืม
เนื้อ duck ค่ะ ก็คือเป็นเนื้อเป็ดรมควันนะคะแล้วก็
อืม
ที่เป็นแดงๆเนี่ยก็คือ สุกแล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นอ่าเรื่องของ
อืม
อ่ามันเป็นการหมัก
กรรมวิธี
เออ
การ ทำ
ทำให้สีมันสวย
อืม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 
ใช่แล้ว แล้วก็ เราจะถือให้เขาดูแบบนะคะ
ถามหน่อย
อ๋อมีไมค์ด้วยค่ะอ๋อ production พันล้านแต่ว่า ไม่รู้ลงตอนไหนนะคะ
เมื่อไหร่จะลง
ค่ะก็ตอนนี้ เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทแถวโกสุมพิสัยนะคะเพราะว่า อ๋ออ๋อไม่อ๋อไม่ใช่ค่ะคือ เราอยู่ที่ เป็นเหมือนจุดพักรถสักอย่างหนึ่งค่ะแต่ว่า signature ของเขาก็คือจะมีร้านรวงที่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ เอ่อมีปั๊มน้ำมันมีห้องน้ำมีสวนส่วนส่วนกลางที่ค่อนข้างจะเพียงพอต่อนักท่องเที่ยวนะคะก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรค่ะตอนนี้ next station ของเราก็คือจะไปทานข้าวเที่ยงที่ชงชูชงเหรอเจเจ เราจะไปเมืองไหนนะคะต่อไปชูโฉว
ชูชัว
ชูโฉวนะคะโอเคค่ะ ก็เราติดตามกันนะคะตอนนี้เมมใกล้เต็มแล้วค่ะแบตก็ใกล้หมดแล้วค่ะก็อยากให้ เอฟ ซี ติดตามนะคะไปดูกัน เอ้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เมือง เมืองอะไรนะ ตอนนี้เราอยู่เมือง <laughs> อยากบอกยากเลยตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง เมืองอะไรนะช่วยหน่อยค่ะ เมืองอะไรคะตอนนี้
อะไรนะ
เออตอนนี้เราจะเล่นเกมให้ทุกคนทายนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรนะคะ ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ ตอนนี้เราอยู่อยู่ที่ไหนนะคะ
ต้าลี่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงหรอกค่ะ
เมียนบอเนาะเดี๋ยวเข้าไปดู ไม่นั่นสิคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรนะคะ
ชูชง
ยังถึงถึงหรือยังยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึง
มันจะไปเฉลยเป็นอะไรเขาบอกไปเลยเนาะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามคนอื่นนี่
ไม่เป็นเนี่ย
โอเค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  ตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรกันคะ
เมืองหลงค่ะ
เมืองหลงตอนนี้หลงแล้วเออตอนนี้รู้ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรกันคะตอบตอบตอบเดี๋ยววันนี้ให้ทุกคนมารีวิวอาหารสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เมื่อกี้ไปกินอะไรกันคะ
อ๋อ เมื่อกี้กินบัฟเคค่ะ
บับเค
บัฟเคไส้กรอกบัฟเคไส้กรอกอันนี้ banana กล้วย
อ่าอร่อยไหมคะ
กล้วยหวานมากหวานไหม
หวาน
อร่อยอร่อย
ไอสตรอเบอรี่ค่ะ
present present เนี่ย
คนคนกับสตรอเบอรี่อันไหนสตรอเบอรี่กว่ากัน
ไม่ต่างกันเลย
รสชาติเหมือนกันเลยใช่ไหม
ขนาดสตรอเบอรี่นี่ยังแบบฉ่ำมากแล้วเนี่ยคนยิ่งฉ่ำมากกว่านะบอกไว้เลยนะ ไม่แพ้ไม่ยอม
เนี่ย
ไม่ยอมแน่นอนบอกไว้เลย
ที่สุดค่ะที่สุดนะคะ
ต้องเลย
ถ้ามันหวานผมไม่กิน
โอ้ปวดแขนถือจังไหนมา
อีหลี
อันนี้มันคืออะไรคะ
I don't know ค่ะกำลังงงกับน้องปายอยู่ว่ามันคืออะไรเพราะว่ากินแล้วมันมีความรู้สึก
ไม่เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ก็เลย
ฝึกหัดฝึกหัด
อ๋อฝึกหัดเป็นเป็นยูทูบเบอร์ถึงฝึกหัด
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวให้
ที่เราไปชิมค่ะไปชิมกันเลย
มา present ได้สิว่ามันคืออะไร
มันไม่หมด
ไปชิมกันเลย
รถมาแล้วรถมาแล้ว เอาเอายุยุเอารถมาแล้ว
ชิมชิมชิม
เดี๋ยว
ชิม
เอาว่าน
ชิมชิม
ดู
ก็นี่มีเสียงด้วย ว้าวเป็นไงคะ
อือหือ เฟิร์สทัดก็อาการหนัก อ๋อ อันนี้ อันนี้ เบียร์
ไทยเบียร์
ไทยเบียร์ โอเค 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 รสชาติก็จะ อือหือ สุดๆครับ สุดๆว่าไงครับ เข้ากล้องหน่อยครับ
ครับผม
โมยากว่าโมยากว่า
โบยากครับครับ
<laughs> เอามาแล้วหลังจากเติมพลังนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นรถแล้ว อ่า เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ อะไรนะ โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์ โมจะไปกินข้าวไหมครับ ชูชง ชูชงนะครับไปกินข้าวที่ชูชงนะครับ
ให้นั่งประจำที่ก่อนแล้วก็ช่วยกันรัดเข็มหนังของบ้าน มันจะลายแต่ละพื้นที่มันก็จะไม่เหมือนกัน ไปถึงที่ต้าลี่ที่เตือนอยู่นะคะ อ่านะคะที่เตือนอยู่ อาจากนี้ไปประมาณ สามสิบแปด กิโลนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาทานข้าวเที่ยงของเราแล้วนะครับ ก็ มากินข้าวเที่ยงกันดีกว่า ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงครับปากก็ไม่เป็นแบบนั้นข้าวเที่ยง
ห้องนี้ว่างสองไหมคะ
ดูหน้าตาอาหารเที่ยงกันครับ โอ้
โต๊ะคนขับ
อาหารเที่ยงนะครับ
กินไม่หมดนะคะ
นั่งเลยนะคะ มาแล้วเป็นไงบ้างครับอาหารโอ้
ไม่เคยได้รูปเลย
เอา
ยังไม่ได้ถ่าย
อร่อยไหม อร่อยไหม ได้ไง อร่อยไหม
ว่าอย่างไรอ๋อเราแบบรู้ละ
มาแล้วครับห้องผู้ชายครับ กำลังกินจุบจิบจุบจิบกันเลยทีเดียวครับ ขอให้ท่าน กินอย่างมีความอร่อยอร่อยนะครับ เป็นไงอาหาร เที่ยงวันนี้ครับ อร่อยไหมครับ โอเค ใครใครใครจะถือ ได้เลยครับเอา
อันนี้ ไข่ตุ๋นไส้อะไรอะคะ ไส้ตัวเอง ไม่มีไส้ ที่ว่าอยู่บ้านในไทยอยู่พนา
กินให้มันออก
ยิ่งชอบ
เข้าห้องน้ำจีนกัน หืม ตอนนี้ทานข้าวอิ่มแล้วนะครับ ไป เราจะเดินทางไป ต้าลี่กันนะครับ ไป go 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 ครับ โอ้ ดูไกด์ของเราครับ สุดๆ Are you cold? Are you cold? โอเค โอ้ต้าลี่ต้าลี่ welcome มา นี่รถคู่ใจของพวกเรานะครับ ห้าวันเราจะอยู่กับรถคันนี้นะครับ เนี่ย ไป อ่าอาจารย์อิ่มไหมครับ โอเค แคนอันตันโอ้แคนอันตัน แคนอันตัน
No.
หมอมิสอ่ามิสเตอร์ปองพบแคนอันตัน
No.
โอเค
Handsome.
Handsome handsome อ่าตอนนี้นะครับทางวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลาก็จะประมาณสักอ่าสี่โมงเย็นนะครับ ก็เราก็ขับรถมามุ่งหน้ามาที่เมืองต้าลี่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วละครับ แล้วก็จอดพักนะครับ นิดหน่อยว่างั้นนะครับ จอดทานข้าวอย่างเงี้ยนะครับไปทางไหนนะครับ หน้าตายังสาวสวยอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมอันนี้นะครับ Thank you. One pieces เกาลัดอืมเศรษฐกิจก็ยังสดชื่นอยู่เหมือนเดิมครับ
ฮัลโหลเป็นจี
You don't wake up me. คาสิโนถูกมากครับ
อุบลราชธานี
Hello everybody.
Hello everyone. Now uh,
Everyone.
อืม
I recommend uh book
I you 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 นี่ยัง
book อร่อย
อืม
เดี๋ยวเปิดให้กิน
No no อร่อย no no no
หนังสือ
อะไร delicious
Delicious.
เออ delicious yes yes
Delicious. Yummy, really yummy.
You talk about with video.
แพงกว่าแมกนัม
ฝรั่งไง
มุ่งหน้าไปโรงแรมของวันที่ ยี่สิบ นะครับ คืนที่สองพูดง่ายๆว่าคืนที่สองเนาะไปโรงแรม
ครับผม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ก็คือ สาม กิโลครับ ถ้าใครอยากสมหวังได้เกรดเอกรุณากั้นหายใจค่ะ และอธิษฐานค่ะ นะคะ ดังนั้นค่ะ ก่อนจะได้เกรด เอ ค่ะ ส่งโรงพยาบาลค่ะ
ของเขามาไทยหลังยิงกันเลยครับเนี่ย เมียนปะ แม่น อันที่มอไซค์
ถ้าเป็นภาษาเวียดนามเขาจะเรียกว่าหำครับผม
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าแสงสมไหมแสงสม
ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับกำลังจะเก็บของนะครับ เตรียมของไปเข้าที่พักนะครับ โอ้ ลงมาพ่อแก้วแม่แก้ว สัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นนะครับ ลมเย็นจ้อยจ้อย นอกจากจะบรรยากาศหนาวแล้วกลิ่นบุหรี่เต็ม โรงแรม โรงแรม hotel
维也纳，
อุ้ยยวนน่า
维也纳。
อุ้ยเยน่าโอเค Sorry, what are you doing?
I'm waiting the elevator อ่าอะไรวะลิฟต์ภาษาอังกฤษอะไรวะ elevator.
เออ elevator.
Okay. What is the number, room number?
Oh, room number, room number. Oh.
One and ten.
อ่า no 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 ten, no ten, no ten.
One.
อ่า one one thousand six.
สิบปะหรือว่าหนึ่งวะ
One thousand
อันนี้แปดแปดชั้นแปดชั้นแปดชั้นแปดอันนี้ชั้นชั้นหนึ่ง
Six.
floor สิบสิบ
แมนบอกออฟฟลอร์สิบใช่
เออเออ
น้องเลยเดี๋ยวน้องชั้นสิบห้องหก floor สิบ
อ่าพี่วายุ can I can I switch ได้ไหม because อ่ะ I'm I'm
โอเคโอเค
มันสาขาต่อนกันไหม
โอเคโอเคโอเค
Thank you, thank you, brother.
โอเค
กดเลยครับ
โอเค ถึงแล้วฮะ เอาโอเค เหม็นมาก โอเค อย่างน้อยก็ ก็โอเค ก็สามารถจะจะพักได้แล้วครับ ที่นอนก็เป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ ส่วนข้างนอก ก็จะเป็น โอ้ my god ข้างนอก เดี๋ยวผมจะให้ดู โอ้โห ข้างนอกครับ ข้างนอก ยังยังโอ้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยครับ คืนนี้ก็จะนอนกับพี่ตั้มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะนอนพักกับพี่ตั้ม ไม่มีที่ฉีดก้นนะครับ ไม่มีที่ฉีดก้น ประมาณนี้เลยอ่าโอเคที่อาบน้ำก็จะเป็นห้องกระจกธรรมดา แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยนะครับ เออ ดู นี่ มาแล้ว มาแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวจะแต่งตัวลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งตัวลงไปข้างล่าง เพื่อเพื่อไปทานข้าวเย็นนะครับ เนาะไว้ค่อยเจอกันนะครับบ๊ายบาย ตอนนี้นะครับ รอลิฟต์นะครับ ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ
เห็นคู่รักไหมเนี่ย
What is your name?
My name is Spy.
Spy and and you? จันเจ้า and and you? อืม We will go ต้าลี่.